กระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ลงมติเมื่อวันที่22สิงหาคมพุทธ,ธศักราช2566เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้งนายเศษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรี ด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาจึงแต่งตั้งให้นายเศษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตามความในมาตรา158ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่22สิงหาคมพุทธศักราช2566เป็นปีที่8ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชองการนายวันมูฮัมหมัดนอมัทาประธานสภาผู้แทนราษฎร ในเสด็จท้าทวีสินเปิดกรยกระทงดอกไม้ถวายสักการะและถวายความเคารพเบืบ้องหน้าพระบรมาสารีลักษ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะคะครับซึ่งตอนนี้กําลังทักทายพูดคุยกับบรรดาแกนนาพักร่วมรัฐบาลที่เดินทางมาตามภาพที่จะได้เห็นก็มีทั้งนางสาวแพรท,ทองทานชินวัตรครับหัวหน้าครอบครัวเพื่อไทยในแพทย์ชนนั่นสีแก้วมีคุณสุวัลิปตาพันลบคุณอนุทินชาญวีรกูลมีทั้งทางด้านพลตํารวจเอกพัชรวาทบ,บ่งสุวรรณตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีนะครับขมกราบนะครับ ในส่วนของบิดาของภริยาท่านนะครับท่านเดินทางมาด้วยนะครับวันนี้มีท่านพลตารวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมีเบศคุณสนธยาคุณปลื้มคุณสุชาติตันเจริญมีสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้บริหารพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมรัฐบาลนะครับมีคุณสุทินคลังแสงมีลหลายๆท่านนะครับที่เดินทางมาในวันนี้ซึ่งเราจะได้เห็นครอบครัวของท่านนายกท่านสุธนะคะท่านหญิงพักพิไลทวีสินภริยาและบุตรสาวค่ะคุณชนันดาทวีสินค่ะ เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชโองการโปรโดกล้าวโปรโดกระหม่อมให้กระผมดำรงตำแหน่งนาย,ยกรัฐมนตรีนับเป็นสุภิริมงคลแก่ชีวิตและขวัญกําลังใจอันสูงสุดแก่กระผมและครอบครัวอย่างหาที่สุดไม่ได้กระผมมีความปลื้มปิติและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น และขอเธอทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมทั้งจักมุ่งมั่นปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มกำลังด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์สูงสุดของประชาชนและความวัฒนาสถาพรของประเทศชาติสนองพระราชปณิธานตามพระประถมบรมราชองค์การและตามเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูญ ทุกประการในวาระที่ผมได้เข้ามาดำรงตำแหน่งในวันนี้ผมขอขอบคุณสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาที่ทำหน้าที่ที่ผ่านมาขอบคุณพี่น้องประชาชนชาวไทยข้าราชการพลเรือนตำรวจทหารและหน่วยงานทุกภาคส่วน ขอขอบคุณพักร่วมรัฐบาลที่สนับสนุนตลอดจนภาคประชาสังคมเอกชนสำหรับความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้ผมได้มีโอกาสในการบริหารราชการแผ่นดินพี่น้องประชาชนคนไทยที่เคารพผมขอยืนยันว่าผมจะทุ่มเททำงานตามมาตรฐาน จริยธรรมและความซื่อสัตย์สุจริตยึดมั่นผลประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนเป็นสำคัญผมมั่นใจว่าสปีต่อจากนี้จะเป็นสี่ปีแห่งการเปลี่ยนแปลงประเทศไทยวันนี้อยู่ท่ามกลางจุดเปลี่ยนสำคัญเรามีวิกฤตและปัญหาที่ต้องการทางออกอย่างเร่งด่วน ไม่ว่าจะเป็นด้านเศรษฐกิจรายได้รายจ่ายความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนความมั่นคงสังคมการต่างประเทศสิ่งแวดล้อมกฎหมายและกระบวนการยุติธรรมการทุจริตประพฤติมิชอบและอื่นๆอ,อีกมากมายที่ล้วนก่อให้เกิดความเหลื่อมล้ำ ความไม่เท่าเทียมและความยากลำบากผมมีความประสงค์ที่จะดำเนินนโยบายต่างๆที่ได้เตรียมไว้เพื่อแก้ไขวิกฤตบรรเทาปัญหาสร้างการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงในระดับมหาภาคไปจนถึงในภาคของครัวเรือนขับเคลื่อนประเทศไปข้างหน้า บริหารงบประมาณภาครัฐอย่างโปร่งใสมีประสิทธิภาพเป็นไปตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐสร้างความร่วมมือเชิงบวกกับภาคเอกชนภาคต่างประเทศทำให้ภาคประชาชนและราชการเติบโตไปพร้อมๆกัน ผมมีความตั้งใจที่ประสานประชาชนคนไทยทุกภาคส่วนสร้างสังคมที่เคารพอัตลักษณ์เคารพความแตกต่างทางความคิดและเคารพกติกาในกรอบระเบียบและกฎหมายสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างแท้จริงและตรงไปตรงมาในฐานะของตัวแทนรัฐบาล ผมขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนร่วมกันเป็นพลังที่จะคอยผลักดันร่วมแรงร่วมใจกับรัฐบาลเพื่อนำประเทศไทยของเราไปข้างหน้าพี่น้องประชาชนที่เคารพผมขอให้คำมั่นว่ารัฐบาลภายใต้การนำของพักเพื่อไทยจะทำงานอย่างหนักเพื่อบำบัดความทุกข์สร้างความสุข นำพาความเจริญให้กับประชาชนคนไทยและคนทุกกลุ่มอย่างทั่วถึงและเท่าเทียมทำให้ประเทศไทยเป็นประเทศแห่งความหวังของคนรุ่นใหม่เป็นดินแดนแห่งความสุขของคนทุกวัยเป็นประเทศที่มีเกียรติและศักดิ์ศรีในเวทีนานาชาติอีกครั้ง ผมนายเศรษฐาชวีสินจะขอทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีที่ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อยเป็นรัฐบาลที่จะทุ่มเททำงานหนักรับฟังเสียงของประชาชนนำความสามัคคีกับคืนสู่คนในชาตินำพาประเทศไทยไปข้างหน้าและสร้างอนาคตที่ดีกว่าให้กับลูกหลานของพวกเราทุกคนนับจากวันนี้เป็นต้นไปขอบคุณครับ สีรัชบรมราชงค์การโปรโดกระ,ระสับกระม่อมแต่งตั้งใ้ในเสนศธษฐาทวีศสินดำรงตําแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้วนะคะในช่วงเวลานี้ก่อนาทุกท่านรับชมรายการปรกติของทางสถานีสวัสดีค่ะสวัสดีครับการประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีพระบาทสมเด็จพระประเมนทรรามาธิบดีศรีสินทรมหาวชิราลงกร พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระบรมราชองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ประกาศว่าโดยที่ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาได้ลงมติเมื่อวันที่22สิงหาคมพุทธศักราช2566เห็นชอบด้วยในการแต่งตั้ง นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียงมากกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนสมาชิกทั้งหมดเท่าที่มีอยู่ของทั้งสองสภาจึงแต่งตั้งให้นายเศรษฐาทวีสินเป็นนายกรัฐมนตรีตามความในมาตรา158 ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปประกาศณวันที่22สิงหาคมพุทธศักราช2566เป็นปีที่8ในรัชกาลปัจจุบันผู้รับสนองพระบรมราชองการนายวันมูฮัมหมัดนอมัทา ประธานสภาผู้แทนราษฎร